เราไม่เห็นไงก็กลับหลังหันไปทักทายให้ให้เพื่อนดูหน่อย
ครับใช่ ให้โชว์ไปเลยว่าของฉันนี่ขนาดนี้
ให้โชว์นิดนึง เออเออ
อ่า
เออทีมหนึ่ง <laughs> เออโชว์
ใช่ใช่
เฮ้ยสองชั้นขนาดนี้มันอะไรวะ
ผมว่ามึนๆผมนี่งงเหมือนกัน
เออ อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม ทีมหนึ่งทีมหนึ่งก่อนเลยนะ อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งโชว์หน่อยทีมทีมทีมหนึ่งนะฮะทีมสุดยอดสุดยอดไหนโชว์ทักทายได้หันไปโชว์ทักทายหน่อยพี่น้องพี่น้องพี่น้องช่วยดูด้วยนะกรรมการเราถือว่าพวกเราเป็นกรรมการกลาง
สุดยอด
อ่าเต็มที่เลยเต็มที่เลยให้จังหวะเองเลยครับเชิญครับ อ่าตกลงกันได้ดีนะใหญ่ ตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะตรงนี้
ตอนตอนที่ตอนที่เข้าฐานดีหมดเลยมาตอนมาตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่ ล่มไม่ได้เลยนะอายเขาอุตส่าห์
พลาดจบเลยจบกัน อ่า โอเคเชิญครับ โอเคปรบมือสุดยอดด้วยครับอ่าเชิญต่อไปดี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 อ่ะดีดีอ่ะดีดี อ่ะดีดีอ่ะดีดี อ่าอ่าอ่าดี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 อ่ะดูดีโชว์มาหน่อยอ่ะดีดีเอาเลยเอาเลยจัดการเลย อ่ะดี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 
นี่กลุ่มนี้นี่
โอ้ย
มันโดนใจตรงดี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 นี่
มันโดนมันโดน
โห
อ่า อ่าจีจ้าจีจ้าเชิญครับจีจ้า
อาจีจาร์ดครับ
จีจ้า ว่าจีจ้าจริงหรือเปล่าอ่าจีจ้ามา
อ่า
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณนะอ่า
เยี่ยมเยี่ยม
อ่าต่อไปต่อไปขั้นเทพนะขั้นเทพ ขั้นเทพขั้นเทพ อ่าเฮ้ยขั้นเทพหันไปทางไหนดีวะ ขั้นเทพหันหันไปนี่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 ขั้นเทพหันมาทางนี้
เขาเสร็จแล้วพี่
มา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 ขั้นเทพหันมาทางนี้เพราะว่าทางนู้นเหลือน้อยแล้วมาทางนี้ทางนี้ หันไปทางนี้หันทางนี้เอามาเอามาขั้นเทพมา ขั้นเทพเชิญนะ
อันนี้เน้นเสียง
โอ้โห
เสียงดังเน้นเสียง
เอาเน้นเสียงเข้าผมครับผมอ่าเชิญต่อไป
เสียงดังเสียงดังลีลา
อ่าลันลาลันลาลันลาหันมาด้านนี้หันมาด้านนี้
หันหันข้างหน้าครับข้างหน้าครับ
ลันลาด้านนี้ อ่า
เอออันนี้แบบนุ่มๆนุ่มๆเออโมแป้ง
อ่า โม่แป้งโม่แป้งท่าโม่แป้ง อ่าต่อไปจุงเบยจุงเบยมาจุงเบยมา
เออนุ่ม
สวัสดีเสียงดังรับฟังความคิดเห็น เน้นประโยชน์สหกรณ์จุงเบยจุงเบยจุงเบย
ๆแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
โอ้โห อันนี้
แข็งแกร่งเต็มเปี่ยม
อันนี้มันมาจาก Walk Rally ชัดๆ
แข็งแกร่งเต็มเปี่ยม
โอ้โห นี่มันเครื่องมือหากินผมเลยนะเนี่ยพี่หน่อง
ได้ใจเหมือนกันได้ใจเหมือนกัน
อ่ะต่อไปเอาข้างอาจจะเอาจากข้างหลังมานะข้างหลังมาอาทิตย์ทีมจบป้าจบป้าอ่ะจบป้าโชว์หน่อยจบป้าจบป้า
อ่า
อ่ะจบป้าหันมาหันมาอ่า
อ่า ไอ้เข้าจบไปข้างเดียวกันเปล่าอ่ะ
นี่เนี่ยเนี่ย มันบางคนไปไปคนละข้างไงเนี่ยฮะ
มันข้าง มันข้างเดียวกันหรือเปล่า
อ่า มันเหมือนกันตบป้าตบป้า
ใช่ใช่ ตบคนละข้างด้วยอ่ะ
อ่า อ่าฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอ่ะเชิญครับฟรุ้งฟริ้งอ่าฟรุ้งฟริ้งอ่า
นี่อันนี้เขาก็ไม่เบากลุ่มเนี้ย
อ่า
น่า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 
โอ้ โห
เป็นไงล่ะ
กลุ่มนี้รวมกันนะแปดสิบ แปดสิบคูณสอง
ผม ผมว่าเกิน เกิน
แปดสิบเลยอ้าวต่อไปฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งแล้วต่อไปทีมอย่าเยอะอย่าเยอะอ่าอย่าเยอะอย่าเยอะ
เอออย่าเยอะครับ
อ่า อ่า โอ้โหได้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 
อันนี้
กลุ่มกลุ่มนี้รวมกันได้เป็นพันนะ อ่ะต่อไปก้าวหน้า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 
อ่ะนะ
อ่า
หนึ่งสองสามก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้า
อ่า
ก้าวหน้าหรือก้าวหน้า
ก้าวก้าวหน้าดูแบบนิ่ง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 นะนิ่งนิ่งเนี่ย
อ๋อ นิ่ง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 
คือชื่อเป็นมงคลไงเลยนิ่งนิ่งเฉยๆอ่ะอ่ะต่อไปต่อไป
ใช่ใช่
ฟีเวอร์ฟีเวอร์หรือว่าหันกลับหลังหันกลับหลังหาทีนี้ไปดู ความโกงหลังเยอะกว่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งวิดีโอก่อนแป๊บฟินเวอร์ฟินเวอร์ฟินเวอร์
อ่า
อันนี้น่ารักเหมือนนุ่ม
ทีมทีมที่มันยากตรงลูกคอไง
ๆเออ
วีเวอร์เนี่ย
เออ ก็เลยต้องไปแบบนุ่มๆนิ่งๆไง
อ่าสุดท้ายสุดท้ายรู้ยังอ่ารู้ยังกับหลังหันรู้ยัง
รู้ยัง
อ่ารู้ยังอ่ะ
รู้ยังรู้ยังรู้ยัง
โอ้ง่าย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 
อ๋อ หนักแน่นง่ายๆหนักแน่น
เน้นเสียงเน้นเสียงเน้นกระแทกนะครับเอ่อตะกี้เนี่ยเราไปเป็นไปเป็นคู่ใช่ไหมจะเป็นคู่แข่งกันนะครับแต่คืนนี้ทางโอบอกไปบ้างแล้ว
ใช่ใช่
คืนนี้เราจะไม่ให้ของทีมนี้เป็นคู่แข่งกันแล้วให้เป็นเพื่อนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มาทำกิจกรรมอะไรก็ได้มันมีไมค์มีคาราโอเกะมีเวทีก็
ใช่ครับ แล้วก็มีชุดที่ใคร
ไปคุยกันแล้วกัน
เตรียมเตรียมกันมาแหละสีสันคืนนี้นะ
จะทำอะไรก็ได้สีสันให้มันสีสันจะร้องรำทำเพลงจะสนุกสนานเฮฮาเนี่ยยังไงก็ได้นะครับคืนนี้เป็นหน้าที่ของสองทีมที่ไปด้วยกันหนึ่งกับสองสามกับสี่สี่ห้ากับหก
อืม ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
เจ็ดกับแปด
ใช่ครับ
เก้ากับสิบสิบเอ็ดกับสิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับก็ไปร่วมกัน
ฮะ คืนนี้เราจัดโต๊ะทานข้าวไว้ให้โต๊ะละแปดจะพอดีจะจะจะพอดีกลุ่มพอดีนะครับนั่งตามกลุ่มมาได้เลยเข้ามาถึงแล้วนั่ง
คนละแปดตามนี้ตามนี้ บางบางคนบอกว่าอยากจะมาภาคเดียวกันเบื่อแล้ว
โอ้ย
เบื่อ
นั่งรถกันมาข้ามคืนแล้วเปลี่ยนจะได้รู้จักจะได้รู้จัก
อ่า คือบางทีผมมีเพื่อนนะ
ครับ
บางทีมีเพื่อนเนี่ยบางทีเราไม่อยากจะไปกับกับมันอ่ะ
มา
มันไม่เคยถามเลย
จำใจจริงๆเลย
มันไม่เคยถามกูเลยกูอยากจะไปกับมึงหรือเปล่าแต่มันอยากให้กูไปเราไปด้วย <laughs> อย่างเงี้ยเนี่ยงั้นอันนี้เป็นโอกาสที่ทางเราเนี่ยจัดให้แบบนี้แล้ว
ใช่ใช่ เป็นโอกาสแล้วได้แยกได้แยกแล้ว
อ่าเป็นโอกาสแล้ว อืมแยกกันแยกกันมันมั่งอะไรเงี้ย
ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวเรานั่งตามกลุ่มเลยคืนนี้
<laughs> คือบางทีไปไหนด้วยกันมันไม่เคยถามเลย
เออ
ทำไมต้องเอากูไปด้วยวะเนี่ย
แล้วคืนนี้ใครมีนักร้องนำอยู่ในกลุ่มแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อ่า เป็นเรื่องที่เป็นมงคล
ครับเราก็ช่วยเพื่อนๆได้นะครับเป็นแดนเซอร์มาเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมาทำอะไรก็ได้นะครับ
ก็
อุปกรณ์มีไม่ให้แค่
ก็อันนี้คือภารกิจคืนนี้งานงานนี้เอาเริ่มกี่โมงดีหกโมงครึ่งดีไหม หกโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ไปพักผ่อนหกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ครับครับ
ก็พร้อมแต่ว่าดนตรีอาจจะเริ่มที่ทุ่มหนึ่งนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้านัดเลยดีกว่าเนอะพร้อมๆกันพรุ่งนี้เช้าเริ่มกี่โมงดีฮะ เริ่มเก้าโมงนะครับ ดูคืนนี้ก่อนเหรอ คืนนี้ถ้าสนุกเนี่ยนะถ้าสนุกสนานแล้วก็เราจะเลิกตีห้าหกสิบ นะ
คืนนี้ก็ก็ใครใครไม่ดื่มใครไม่ดื่มบ้าง
ดื่มหมดอาจจะดื่มน้ำเปล่า
เออ ก็มีมี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นิดหน่อย
อืม
นะครับพอพอได้กล้องแกล้ม
อ่า
ก็ประมาณแปดเก้าลิตร พอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้มี
พอได้
พี่หน่องเขาเป็นเป็นช่วยดำเนินรายการให้นะส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วเวทีมันเป็นเวทีของพวกเรานะสนุกสนานร่วมกันนะครับก็ทำกิจกรรมไม่ได้ไม่ต้องไปจ้างนักร้องที่ไหนนะครับ
กุญแจ กุญแจห้องเดี๋ยวรับที่ที่หน้าฟอนต์ได้เลยครับ
ก็มีห้องอยู่แล้วนี่เราไปแจ้งห้องไป
ติดต่อ อ่าติดต่อติดต่อได้เลย
มีใครไม่แบบเอ่อยังไม่รู้ว่าจะนอนใครมีไหม
ติดต่อห้องข้างหน้าเขามีรายชื่ออยู่เขามีรายชื่ออยู่
มีแล้วนะอ่า
อ่า ตรงตรงล็อบบี้เลย
นะครับ
นะครับ
ฮะ ครับไปที่ front เลย
ล็อบบี้ล็อบบี้
ที่ล็อบบี้ที่ล็อบบี้ฮะที่ front นะล็อบบี้มีเจ้าหน้าที่มีอะไรที่ชี้แจงไหมฮะ
อันนี้ อันนี้ คนใครลืมไม่รู้ของใครอ่ะ อ่า
เอาเอากันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โห
พี่
นะ
สบู่
โอ้
สบู่มาดามเฮง
อันนี้อันนี้เป็นโชคครับเป็นโชคคือให้กันง่ายๆเดี๋ยวคืนนี้เขาเขาเตรียมรางวัลมาเยอะก็จะว่าให้ให้หมดไปนะครับนอกจากรางวัลรู้แล้วมั้งเนี่ยรวมคะแนนทั้งรู้แล้วล่ะว่าเรื่องของกิจกรรมตัวนี้ใครทำได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เราเริ่มเก้าโมงนะครับแล้วก็อยากให้จบไวๆพรุ่งนี้นะครับอยากให้อยู่พร้อมแบบนี้เพื่อเพราะมีรับประกาศนียบัตรใช่ไหมเพราะว่าทุกคนบางคนอยากได้ไง
ใช่ สุธิบัติ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเป็นโฟลิโอประกอบการศึกษาตอนเกษียณ
เออ ใช่ใช่เพราะว่าเที่ยวที่แล้วนี้
เป็น portfolio
เที่ยวที่แล้วไม่ได้ทำมามีคนทวง
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ คือจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเป็นเป็นใบเบิกใบไปบอกคนที่บ้านมาแน่
นี่เที่ยวนี้มีคนชมนะบอกว่าอันนี้เอาไปเก็บเป็นที่ระลึกได้
อ่า ได้ทำอะไรพี่
ใช่ป่ะ มีคนชมไงว่าทำสวย
อะไร
เออยกยกประโยชน์ให้คนทำไปแล้ว มีรูปด้วย
อ่า
อืม
ถ้าถ้าถ้ามีรูปเนี่ยต้องขอจากพี่เฉลิมพลครับ
ใช่เออตกลงพี่ พี่หรือคนรู้ป่ะพี่อยู่กลุ่มไหนอ่ะ พี่รู้ป่ะ ไม่รู้งงกันดิก็เดินมั่วเลย ไม่รู้ว่าตัวอยู่กลุ่มไหน
แกถ่ายเยอะผมเห็นลงในเฟซนะมีแต่กับสาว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 ๆ
เออ ใช่ใช่
เห็นได้ถ่ายคนสวยนะเพราะมันถ่ายไม่ได้ให้คนอื่นถ่าย
ใช่ใช่
ผมเห็นแล้วตะกี้ไปคุยกับรองผู้จัดการตั้งนานแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ตากล้องตากล้องสากรถ่ายรูปพี่เฉลิมพลไปเยอะๆเพราะว่าแกไม่มีรูปตัวแก แกจะได้ไปเอาที่เรา
เออ โอเคนะคืนนี้ก็ขอให้เป็นบรรยากาศสนุกสนานอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็ต้องขอบ
ประมาณเวลาประมาณ
ขอบคุณพวกเราก่อนนะที่มามาสร้างบรรยากาศแบบนี้
ครับ
เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนพวกเรานะครับ แล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งดีๆเนี่ยทางฝ่ายกรรมการเนี่ยคิดถึงพวกเราเสมอนะครับ ไม่ได้มองมองว่าพวกเราคือพวกเราเนี่ยจิตอาสาเสียสละทำแบบนี้มันไม่ได้กี่บาทหรอกนะครับงั้นแต่ว่างานนี้มันเป็นงานเสียสละงานจิตอาสาที่อยากจะให้เราช่วยเพื่อนๆพี่น้องเราที่เป็นสมาชิกด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการทุกคนเนี่ยเวลาประชุมก็จะนึกถึงพวกเราเสมอนะครับ ไม่ได้มองว่าแหมต้องทำนู่นทำนี่ต้องทำได้ทุกๆอย่างนะครับ เป็นผู้ประสานงานที่ดีนะฮะก็ก็โอเคแล้วนะครับอืมครับอ่ะเดี๋ยวคืนนี้พบกันนะครับสากล โอเคครับโอเคปรบมือให้ตัวเอง
ประมาณหกโมงครึ่งเดี๋ยวเจอกันห้องนี้นะครับหกโมงครึ่งจ้า
ครับ